เหนื่อยวะ
หลังจากที่ทรหดมาหลายวันกับโปรเจกต์ใหม่ วันนี้เลยอยากมาแชร์ความรู้สึกของการทำโปรเจกต์นี้
เราได้รับโจทย์มาว่าเราจะต้องทำระบบการประเมินพฤติกรรมของคนในองค์กร โดยมีเงื่อนไขว่าข้อมูลนี้เป็นความลับ จะเห็นได้แค่เฉพาะข้อมูลของตัวเองเท่านั้น ห้ามเห็นข้อมูลของคนอื่นๆ หัวหน้างานสามารถเห็นข้อมูลของลูกน้องได้ 2. ทำยังไงก็ได้ ให้ผู้ใช้งานรู้สึกว่ามันใช้ง่าย ใช้สะดวก โจทย์มีแค่นี้เลยเว้ย <laughs> วิธีการไม่ fix รูปแบบทำอะไรได้ลองเสนอมา แล้วสิ่งที่เราทำก็คือตัวแบบฟอร์ม ตอนแรกกะว่าจะใช้ตัว Microsoft Form เพราะว่าทุกคนเข้าใจ UI มันใช้งานง่าย แทบจะไม่ต้องทำอะไร แต่เสนอแล้วไม่ผ่าน เขามองว่ามันเยอะหลายขั้นตอน แล้วตัวแบบฟอร์มเองก็ไม่สามารถเทียบคะแนนระหว่างคนได้ และในไฟล์ Excel เนี่ย เมื่อเขากดเลือกชื่อตัวเองแล้ว จะต้องขึ้นชื่อที่เขาต้องประเมินทั้งหมดออกมาแบบอัตโนมัติ แล้วตอนที่ประเมินเนี่ยก็ต้องแยกเฉดสีด้วยว่าใครอยู่ในเกณฑ์ไหน หลังจากที่ติดตามและรับผลประเมินของทุกคนในองค์กรเสร็จ เราจะต้องนำข้อมูลตรงนี้ ดึงข้อมูลมาแล้วก็ทำการสรุปและรายงาน ขั้นตอนในการรายงานนั้นก็คือ เราจะต้องมีการทำข้อมูลทั้งหมด 2 ส่วนก็คือ 1. เป็น dashboard ใน Power BI เพื่อให้ผู้บริหารเนี่ยสามารถมองในมุมต่างๆได้ โดยจะแยกตามเลเวลของผู้บริหาร การเข้าถึงข้อมูลก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของคนคนนั้น เราจะต้องมาตั้งสิทธิ์ใน Power BI เพื่อใช้ในการกรอง User แต่ละรูปแบบ และอีกส่วนหนึ่งคือการส่งข้อมูลเข้าไปในอีเมลรายบุคคล ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะต้องได้รับผลอีเมลเฉพาะแค่ของตัวเอง แต่มันมีโจทย์ที่ยากกว่านั้นก็คือมันไม่ใช่แค่ผลของตัวเองเท่านั้น แต่เขาจะต้องสามารถเห็นผลที่เขาประเมินคนอื่นได้ด้วย Oh my god อะไรวะเนี่ย ประเมินแบบไหนวะเนี่ย ทุกคนเราเครียดมาก เพราะว่าเราไม่รู้จะทำยังไง เอาจริงๆทุก step มันยากไปหมดเลย แล้วก็ท้าทายกับเรามากๆ เพราะเราไม่มีประสบการณ์ แต่เราอาศัยการที่เราเรียนรู้จากงานอื่นๆ ที่พอจะ adapt หลักการแล้วก็ logic บางอย่าง แล้วลองดีไซน์ลองหาวิธีในการทำดู เราเลือกใช้เครื่องมืออยู่ 3 ตัว 1 คือเราใช้ Excel 365 แล้วก็ Power Automate ของ Microsoft กับอีกตัวหนึ่งก็คือ Power BI ซึ่งทุกอย่างใช้เวลาทั้งหมด เราใช้เวลาทำงานอยู่กับมันตั้งแต่เช้ายัน4 ทุ่ม และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเราสามารถทำ dashboard แยกสำหรับผู้บริหารแต่ละคน แล้วก็กรองสิทธิ์ในการเห็นข้อมูล ให้เห็นเฉพาะส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบ และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นอีเมลก็คือ เราจะต้องแยกข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดเป็นรายคนเป็นตารางเพื่อที่จะสร้างกราฟแบบอัตโนมัติ เราใช้โค้ดที่ถูกสร้างโดย AI นะคะ อันนี้ใช้เครื่องมือ ChatGPT เรากรอกข้อมูลเพื่อคุยกับมันว่าเราต้องการแบบไหน แล้วก็ให้มันปรับโค้ดไปเรื่อยๆ แล้วก็ลอง test ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ตามที่ต้องการ ครั้งแรกมันไม่สำเร็จหรอกค่ะ มันต้องใช้การที่เราเนี่ยต้องค่อยๆป้อนคำสั่งทีละอย่างให้เขาปรับทีละบรรทัด จนเราได้โค้ดต้นแบบ ที่สามารถทำได้ตามสเปคที่เราต้องการ จริงๆถามว่ามัน perfect ไหม มันอาจจะไม่ได้ perfect ขนาดนั้นนะคะ ความสวยงามเอ่ยอะไรเอ่ย มันอาจจะยังไม่ได้อยู่ในอุดมคติอย่างที่เราได้ดังใจ แต่ที่รู้คือฉันสามารถสร้างกราฟทั้งหมด 148 ชุดเรียบร้อย โดยที่ได้ข้อมูลครบถ้วน จากนั้นเนี่ยเราจะใช้กราฟและข้อมูลตรงนี้ที่มัน generate ออกมาเนี่ย เอาไปใส่ไว้ในอีเมล เพื่อที่ว่าเราจะได้รายงานรายบุคคลไปได้นะคะ ทุกคนไม่น่าเชื่อว่าเราสามารถทำมันออกมาได้ โคตรภูมิใจในตัวเอง อยากบอกทุกคนว่าเราอาจจะคิดว่าเราเจอสิ่งที่หนักหน่วง แต่สุดท้ายอะเราจะรู้ว่า มันไม่ใช่แค่เราหรอก ที่เจอนะ คนอื่นเขาก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน อยากให้เราทุกคนนะสู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเอง ทุกครั้งที่เราเจอปัญหาจงภูมิใจในการแก้ปัญหาของเรา ว่าเราทำมันได้ แล้วเราเก่งโคตรๆเลย ไม่ต้องเอาตัวเองไปเทียบกับใคร ใครมันจะเก่งก็ช่างหัวมัน ขอแค่เราเก่งขึ้นกว่าเมื่อวาน แค่นี้แม่งก็โคตรภูมิใจแล้ว สุดท้ายวิธีการนี้จะถูกใช้หรือไม่ถูกใช้ แต่อย่างน้อยเราได้ความรู้ เราได้ฝึก เราได้ลองทำ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ